ดาราสาวชื่อดังแฮปปี้แฟนหนุ่มคือเนื้อคู่ที่ตามหาตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานและมีโมเมนต์น่ารักให้ชมอยู่เรื่อยๆ ระหว่างนักแสดงพิธีกรสาวชื่อดังอย่างบุ๋ม-ปนัดดา วงศ์ผู้ดี และก็อต อธิปดีกรีนักกีฬายิงปืนทีมชาติ โดยเราจะกรี๊ดกราดตามแม่บุ๋มทุกครั้ง เมื่อเห็นหนุ่มก๊อตเปย์สิ่งของชิ้นใหญ่ไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือรถหรูป้ายแดง พร้อมโอนชื่อเป็นของแม่บุ๋ม ล่าสุดแม่บุ๋มได้เผยเรื่องราวในอดีตที่เคยถูกหมอดูทักเรื่องเนื้อคู่ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบ โดยเล่าให้ฟังผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มโดยบอกว่าหมอดูเคยทักว่าคนนี้เป็นเนื้อคู่แท้ คือต้องบอกเลยว่าบุ๋มเคยดูหมอตั้งแต่อายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เลย มีเจ้าของร้านหนังสือแถวบ้านเลยแถวแฮปปี้แลนด์เขาก็บอกว่าเนื้อคู่บุ๋มอ่ะจะอายุมากกว่า เกิดปีฉลูผิวเข้มเป็นพ่อไม้ หนูก็บอกว่าไม่บุ๋มต้องฝืนดวงชีวิตปนัดดาจะไม่มีใครกำหนดได้หนูไม่เชื่อหมอดูแต่ณวันนี้ถ้าพี่ฟังอยู่ติดต่อบุ๋มมาเลยนะคะ เพราะว่าพี่แม่นมาก เขาบอกว่าบุ๋มอายุ ยี่สิบสี่ จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต แล้วปีนั้นบุ๋มก็ได้เป็นนางสาวไทย ซึ่ง แปด ปีที่แล้วบุ๋มเจอก๊อต หนูแค่ได้สัมภาษณ์เขาเป็นแขกรับเชิญ วันนั้นไม่ได้ปิ๊งเรา ไม่ได้ผิดจรรยาบรรณการทำงาน วันนั้นก็ถามเขาในรายการว่าคุณอายุเท่าไหร่ เขาก็บอกว่า สามสิบ กว่าๆ หนูก็คิดว่าเขาอายุน้อย วันนั้นไม่ได้สนใจ เพราะเรามีคนคบอยู่ มีวันหนึ่งเมื่อสามปีที่แล้วเพื่อนเขาติดต่อบุ๋มมา บอกว่าเพื่อนเขาโสดและปลื้มคุณบุ๋มมานาน เราก็บอกว่าคุยกันก่อน แล้วช่วงนั้นบุ๋มก็ล้างปืน มีปืนอยู่ที่บ้าน เพราะเรามีปืนไง แล้วจู่ๆอันดาลูกบุ๋มก็บอกว่าหนูอยากเรียนยิงปืน แล้วมันไม่ใช่ว่าบุ๋มจะสอนลูกได้ เขาอยู่ภูเก็ตตอนนั้นเขาก็บอกว่าเดี๋ยวบินขึ้นมาให้ วี ไอ พี มากเลย แล้วเขาไม่เคยสอนใครด้วย ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น พอคบกันแล้วเขาก็ให้ที่ดินบุ๋มตามที่เป็นข่าว แล้วบุ๋มดูบัตรประชาชนเขาตรงทุกอย่าง ลูกสาวโอเคกับคนนี้ เราโอเคกันหมด